ทำไมเดวิดพูดอย่างนั้นเขาบอกว่าแม่รู้ไหมของขวัญน่ะก็คือสิ่งที่ทำให้คนน่ะมีความสุข
อืม
ฉะนั้น Havilah เนี่ยทำให้แม่มีความสุข
ครับ
ก็เนี่ยเป็นของขวัญที่ดีแล้วของแม่พี่ฟังแล้วพี่ก็รู้สึก
เออ
ใช่จริงๆพี่เสาะหามานานแล้วนะ
<laughs> ครับเออ
ใช่ใช่จริงๆเป็นของขวัญที่ดีจริงๆค่ะ
ครับ
เมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยสังเกตดูมันร่วงเยอะกำลังหวีอย่างเงี้ยค่ะมันลงมาเป็นก้อนจับกันลงมาแล้วก็เฮ้ยมันร่วงมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ฮะ
เนี่ยเวลาใครเห็นเขาพี่ข้างหลังพี่มันโบไปเยอะแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ใจไม่ดีมันก็หดหู่
สวัสดีครับป๋อง Havilah นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่พัทยาผมมาขอสัมภาษณ์พี่กนกนะครับพี่กนกมีอายุ 49 แล้วนะครับแล้วปัญหาของคนที่อายุเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็คือปัญหาผมร่วงนะแต่ว่าพี่กนกเนี่ยผมร่วงถึงวันละ200เส้น แต่ตอนนี้พี่กนกหายแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่กนกใช้วิธีรักษาอย่างไรนะครับแล้วก็ใช้ Havilah นานแค่ไหนในการรักษาอาการผมร่วงขนาดนี้ได้เดี๋ยวไปพบพี่กนกด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่กนกที่พัทยาแล้วนะครับอยากให้พี่กนกช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อกฤตติการัตนโกศลค่ะอายุ50ปีทำงานอยู่ที่ร้านคลับแว็กซ์พัทยาค่ะ
วันนี้มาขอสัมภาษณ์พี่กนกนะครับครั้งแรกเลยที่เกิดปัญหาสุขภาพเส้นผมเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เป็นผมร่วงอะค่ะ ก็ร่วงจาก
ครับ
ที่ร่วงน้อยๆแล้วมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยไปหาซื้ออะไรก็ได้ที่เป็นแชมพูในท้องตลาดใช้มาเกือบหมดแล้วค่ะ
อ่า ใช้เกือบทุกยี่ห้อแล้ว
ค่ะใช่
ครับ
มันก็ไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ ถ้าไปหาหมออย่างเงี้ยมียามากิน ขนที่หน้าก็ขึ้น
อ่า
ใช่แต่ ผมไม่ขึ้นอะขึ้นใช่
ผมไม่ขึ้น ที่บอกว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นมาหาหมอมาอาการผมร่วงแต่ละวันเนี่ยก็คือเท่าเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ มันร่วงเรื่อยๆมันก็ร่วงมาเรื่อยๆหนักๆเลยเนี่ยเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ย
หรือว่ามีก็มี เออ อืมอืม
คือพี่ก็เข้าวัยทองมาน่ะมันก็เริ่มเป็นอาการมาสักปี2ปีแล้วเวลาที่ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่ามันแก้ไม่ได้หรอกมันไม่มียามันไม่มีอะไรที่จะช่วยอาการวัยทองเราด้วยแล้วก็ผมก็จะแห้งจะร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกลางปีที่แล้วอ่ะสังเกตดูมันร่วงเยอะอย่างเงี้ยค่ะหวีหวีอยู่มันกำลังหวีอย่างเงี้ยค่ะมันลงมาเป
อ่าครับ อืม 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 อืม็
นก้อนจับกันลงมาแล้วก็เฮ้ย
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยมันร่วงมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอจากที่เคยร่วงแล้วมันขึ้น ตอนหลังๆนี่มันร่วงแล้วมันโกรนไปเลยนะมันไม่มีแบบมันไม่มีใหม่ขึ้นมาเลยอ่ะแล้ว
เออ อืม ฮะ
เนี่ยเวลาใครเห็นเขาพี่ข้างหลังพี่มันโบไปเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ใจไม่ดีมันก็หดหู่
เออ
Havilah ก็มีคนรีวิวเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วไม่ใช่แบบคนซ้ำๆแล้วไม่ใช่เป็นรูปที่เป็นภาพนิ่ง
<laughs> เออ ครับ อืมอืม
เป็นรีวิวที่เห็นขึ้นมาแล้วเห็นแบบเขา มาลูบผมให้ดูเฮ้ย
อ่าเออ
ลูกผมขึ้นจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ่าฮะ
เอาอ่ะลองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ
จากเดิมที่พี่กนกบอกว่าร่วงทีวันละ200จากการที่พี่กนกนับนะฮะนับทุกวัน
ค่ะ นับค่ะนับเพราะว่าอยากรู้ว่า
อ่านับทุกวัน
โอ้ยมันร่วงมาเป็นกระจุกขนาดเนี้ยมันเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
หลังจากที่ตั้งใจว่าจะใช้ตัวนี้ก็หยุดยาตัวเก่าไปแชมพูตัวเก่าไปก็มาใช้คืนนั้นนะคะผมร่วงไม่ใช่ผมร่วงผมแฉะไปเล่นกีฬามาแล้วก็โหแฉะ
อ่า
แล้วก็แบบมันไม่ได้แล้วเราจะนอนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้สระผมกลางคืนก็คงไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าเหงื่อมันออก
อ่า ครับ
ก็เลยสระผม
อ่า
ไม่ได้ใช้ครีมนวดด้วยนะคะ
ครับ
ใช้แชมพูตัวเดียว
อ่า
พอตื่นเช้ามา คือพฤติกรรมเหมือนเดิมเช้ามาฉันจะต้องสางผมก่อนเพื่อที่จะดูว่ามันร่วงกี่เส้นค่ะ
เออ อ๋อครับ
เอาหวีมาสาง ครั้งแรกมั้ง ครั้งที่สองก็สางเฮ้ย ไม่เห็นมีเลยอ่ะเอารวบมาสาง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 
<laughs> อ่าฮะ
เอา นับได้5 เส้นนึกในใจโอ้
โน
เฮ้ยอุปทานหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ทำไมมันไม่มีอ่ะ
ครับ เออ
ดีใจดีใจแต่ในใจก็นึกดีใจแล้วนะ
อ่า
ขอให้มันได้อย่างนี้เถอะ
เออ
เจ้าประคุณผมใหม่ไม่ขึ้นไม่เป็นไรขออย่าให้มันร่วงมากกว่านี้เลยนะเอาแค่นี้ที่มีแค่นี้ก็พอใจแล้วอะไรกันนึกวันที่3วันที่4วันที่5พอวันที่5แบบโอ้ยดีใจมากเลยคงจะร่วงแค่นี้แล้วแหละ
เออ ครับ <laughs>
ดีใจนะ
ครับเออ
<laughs> ค่ะดีใจดีใจรีบรีวิวมาให้ดู
เมื่อกี้อยากถามพี่โหนกว่าอ่ะพี่โหนกสางผมตอนที่ร่วงอ่ะร่วงนี้แต่ว่าตอนสระผมนะฮะสระผมร่วงเยอะไหม
อ้อ ตอนสระก็ไม่ร่วงระหว่างที่เคยสางแล้วแบบติดออกมาติดออกมาแล้วก็ปาแปะ
แพะ
สางใหม่มันก็ติดแปะเฮ้ยถ้าเราไม่หยุดสางนี่หมดหัวแน่เลยต้องลูบเอา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่สางค่ะลูบเอาแต่ตอนที่ใช้
เออ เออ
Havilah เช้าวันที่2เนี่ยนะคะ สางเพราะว่า สงสัย
อืม
ว่าอุ้ยแล้วถ้าผมเปียกมันจะร่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
สางมันออกมา 2-3 เส้นนะคะแล้วก็สางใหม่ไม่เชื่อสางใหม่
อืม <laughs>
มันก็แค่นี้แหละมันก็ไม่มีออกอีก
อืม
ก็ลันลา <laughs> ดีใจ
<laughs> ดีใจ
ค่ะพอใช้ได้ไปสักพักหนึ่งก็จะบอกเฮ้ย ผมพี่มันขึ้นเนี่ย
เออ
เมื่อก่อนไม่มีเลยนะเนี่ยลายผมเนี่ยไม่มีนี่ตรงนี้มันขึ้นแล้ว
เอ
เฮ้ยนี่มันเป็นตอขึ้นแล้วเขาจะบอกน้องบอกว่าเดี๋ยวหนูจะใช้มั่ง
<laughs> <laughs> พี่หนกใช้ที่เริ่มผมขึ้นจำได้ไหมครับว่า กี่สัปดาห์
อุ้ยนี่เพิ่งใช้เป็นเดือนเดียวเองค่ะ
เดือนพี่หนกเพิ่งใช้เดือนหนึ่ง
ใช่ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจากวันที่เริ่มใช้มาถึงวันนี้นะคะก็ประมาณเดือนกับ10
อืม
วัน
อืม
ขึ้นสัปดาห์ที่3เรามาเทียบรูปสัปดาห์ที่1กับสัปดาห์ที่
ครับ
3มันเห็นแล้วว่ามันต่างกัน
อ่า แตกต่างอืม
ก็เลยดีใจ
อืมครับ
<laughs> ค่ะก็เลยว่าโอ้ใช้ได้รีบส่งรีวิวให้เลยค่ะ
เออ อ่าเออครับ
ไปคนไหนเป็นผมร่วงจะได้รู้
อ่า
ค่ะ
อยากถามพี่กนกครับว่าทำไมพี่กนกถึง มาให้ Havilah มาสัมภาษณ์
คืออยากจะ ช่วยอะค่ะ
อืมครับ
ช่วยคนที่ผมร่วงอะค่ะเพราะว่า รู้แล้วค่ะว่าเวลาที่เราผมร่วงมากๆเนี่ยมันเหมือนทุกข์ทางใจ
ครับ
ยิ่งถ้าร่วงเยอะๆเนี่ยมันเป็นความทุกข์อย่าบอกเลยว่าโอ้มันแค่ผมร่วงอะไรเงี้ย มันไม่เจ็บไม่ปวดก็ใช่ค่ะแต่มันก็ไม่ใช่เราไม่มีความสุขมันบอกไม่ถูกและอธิบายไม่ถูกแล้วว่า
อ่า
จากที่ตัวเองเป็นเนี่ยมันรู้สึกแย่ยังไงแต่ถ้าให้คนอื่นหายจากความรู้สึกแบบนี้ได้นะแล้วเรามาฮาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออครับดีกว่านะฮะ
ดีกว่าใช่ใช่ใช่
มาถึงคำถามอีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือว่าต้องบอกว่าพี่กนกมีความรู้สึกว่าอยากจะ จำหน่าย Havilah ด้วย
อ๋อใช่ที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เพราะว่า ข้อหนึ่งเราได้เงินเพิ่มขึ้นแหละ
อ่าครับ
ข้อสองเรามีความสุขแล้วเราเหมือนกับเราได้ เสนออะไรที่ดีๆให้กับคนที่เขาต้องการจริงๆอย่างเงี้ยพอเราใช้แล้วเราจะรู้เลยว่าเรากล้าพูด
อืม เออ
ว่าดีจริงของพี่นี่นะครั้งแรกเลยนะ
เชิญน้องๆมาคุยได้ไหม
ได้ค่ะได้เนี่ยเชิญมาได้เลยค่ะมาพี่จ๋ามา
<laughs> คุณจ๋าคุณจ๋าใช่ไหมคุณจ๋าคุณจ๋าอยู่ในเหตุการณ์ว่าพี่กนกผมร่วงมานานหรือยังฮะ
ใช่ค่ะก็ผมร่วงมานานแล้วแล้วก็ร่วงเยอะอะค่ะร่วงทั้งวันเวลาแบบพี่เขาหยิบแบบ
เออ
สางผมแล้วก็หวีผมเนี้ยค่ะ
สาง
เออเออ
จะร่วงมากใช่ค่ะแล้วผมพี่ตรงกลางอะค่ะเขาก็จะบาง
เต็มเนาะ
อืม
คือบางเยอะอะค่ะก็หาแบบหลายแบบ
หลายยี่ห้อเนาะ
ตัวยา หลายยี่ห้อค่ะลองใช้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วพี่หนกเขาก็เลยมาเจอยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะพี่หนกเขาก็ลองใช้ดูอะค่ะ
เออ
ก็จะเห็นว่าผมพี่หนกอะไรผมอะค่ะเขาขึ้นมาเยอะเลยตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ตรงกลางแบบร่องผมอะค่ะ
เออ ครับ เออเออ
มีขึ้นเนาะ
เขา ใช่ขึ้นแบบว่ารอยห่างอะค่ะชิดชิด
เออ ชิดกันก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่กนกขอบคุณคุณจ๋าอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
นะฮะที่มาให้ผมสัมภาษณ์ ออก YouTube วันนี้นะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่
ครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ะ
ครับ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครั่บ
ะพี่เนี่ยมีลูกชาย11
ะ
ขวบ
อ่าครับ
11 ขวบเดือนหน้าเนี่ยค่ะพี่ก็จะครบ50เดือนหน้าพี่เกิดเดือนเดียวกัน
อ่า ครับ
แล้วน้องเขาก็เลยบอกว่า วันเกิดแม่เดือนหน้าน่ะแม่จะครบ50แล้ว ดีเลยเนาะแม่ได้ Havilah มาน่ะเหมือนได้ของขวัญวันเกิดครบ50เลยเนาะ
เออครับ
พี่ก็เลยถามว่าทำไมเดวิดพูดอย่างนั้นเขาบอกว่าแม่รู้ไหมของขวัญน่ะก็คือสิ่งที่ทำให้คนน่ะมีความสุข
อืม
ฉะนั้น Havilah เนี่ยทำให้แม่มีความสุข
ครับ
ก็เนี่ยเป็นของขวัญที่ดีแล้วของแม่พี่ฟังแล้วพี่ก็รู้สึก
เออ
ใช่จริงๆพี่เสาะหามานานแล้วนะ
<chuckles> ครับเออ
ใช่ใช่จริงๆเป็นของขวัญที่ดีจริงๆค่ะ
ครับ
สำหรับวันเกิดครบ 50
ครับ